วิธีเก็บรักษาของสดให้อยู่ได้นานขึ้นเมื่อต้องกักตัวสู้โควิด-19 วันนี้ food Trick ถือโอกาสมาแบ่งปันทริคในการเก็บรักษาของสดให้อยู่ได้นานมากขึ้น พร้อมแล้วตามเราไปดูกันเลยค่ะ เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว วิธีการเก็บรักษาเนื้อหมู เนื้อไก่ หรือเนื้อวัวให้อยู่ได้ยาวนาน คือต้องล้างให้สะอาด ซับน้ำให้แห้ง หั่นเป็นชิ้นๆ พร้อมสำหรับไปปรุง แบ่งเนื้อสัตว์ที่เตรียมไว้ใส่ถุงซิปล็อก แล้วพยายามไล่อากาศออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นกดปิดปากถุงให้มิดชิด หลังจากนั้นนำไปแช่ช่องฟรีซ โดยวางให้อยู่ในรูปแบบแผ่นแบนๆ เพื่อให้ความเย็นเข้าไปได้อย่างทั่วถึง ไข่ไก่ เมื่อซื้อไข่ไก่มาแล้ว อันดับแรกห้ามล้างทำความสะอาดเด็ดขาด เนื่องจากเปลือกไข่นั้นมีชั้นห่อหุ้มอยู่ หากล้างแล้วจะทำให้เปลือกนั้นมีรูพรุน เชื้อโรค แบคทีเรีย หรือจุลินทรีย์ต่างๆ อาจเข้าไปทำลายให้ไข่เสียได้ง่าย ให้นำน้ำมันพืชทาทั่วเปลือกไข่ เพราะจะทำให้เคลือบรูพรุนต่างๆ ที่อาจทำให้อากาศเข้าไปข้างใน และยังเป็นการถนอมน้ำภายในไข่อีกด้วย นำไข่ใส่ไว้ในถุงพลาสติกที่มีกระดาษรองฐานไว้ จากนั้นผูกปากถุงให้แน่น นำไปแช่ตู้เย็นก็สามารถเก็บได้นานถึง 6 เดือนเลยนะคะ เนื้อปลา เนื้อปลาหากซื้อแบบแช่แข็งมา ก็สามารถแช่แข็งต่อไปได้ แต่ถ้าเป็นปลาสดให้ทำความสะอาดก่อน แล้วแบ่งเก็บเหมือนเนื้อสัตว์อื่นๆ ถ้าอยู่ในช่องแช่แข็ง ให้อยู่ที่อุณหภูมิ -12 ถึง -18 องศาเซลเซียส สามารถอยู่ได้นานถึง 6 เดือนเลยนะคะ กุ้ง ให้ตัดหนวดที่เกะกะทิ้งไป จะปลอกหรือไม่ปลอกเปลือกก็ได้ แล้วแยกแพ็คเป็นห่อๆ จากนั้นนำไปแช่แข็งก็จะอยู่ได้นานยิ่งขึ้น ปลาหมึก เมื่อซื้อปลาหมึกมา ให้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จะหั่นเป็นชิ้นหรือจะเก็บทั้งตัวเลยก็ได้ แล้วแบ่งเป็นห่อ ขนาดที่เราจะใช้ในแต่ละครั้ง ปิดปากถุงให้มิดชิด แล้วนำไปแช่แข็งไว้ได้เลย ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเก็บของสดที่ซื้อมาตุนไว้ได้ให้อยู่ได้ยาวนานยิ่งขึ้น เอาตัวรอดในช่วงกักตัวจากสถานการณ์วิกฤตโรคระบาดโควิด-19 ได้แล้วล่ะค่ะ